สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลวีนะคะ จะพามาชมตัว Triumph Bobber ของเรา เป็นรถปี สิบเจ็ด นะ ราคารถอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด โล ตัวนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมเรทไฟแนนซ์กันนะว่าถ้าลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์เนี่ย เรทอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้นะ ราคารถ สี่สามเก้า นะคะ เรทไฟแนนซ์มันจัดได้ สามแปดสาม ป้ายแดงนี่อยู่ ห้าแสนแปดหมื่น นะ ส่วนต่างก็จะ ห้าหมื่นหกพัน นะคะ ตัวนี้จะเป็นส่วนต่างดาว เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรทเนี้ยลูกค้าไม่ต้องใช้คนค้ำนะ คูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บวกด้วยส่วนต่างนะคะ เรทออกรถอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสามสี่ห้าศูนย์ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีค่าโอนนะ ห้าพัน ตัวนี้ต้องทำประกันชั้นหนึ่งนะ เพราะรถปี สิบเจ็ด เรทประกันชั้นหนึ่งอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ตัวนี้ลูกค้าอยากออกรถใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ ดอกเบี้ยตัวนี้จะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าลูกค้าดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าลูกค้าดาวได้ ยี่สิบ อ่ะ ดอกเบี้ยเหลือ สี่จุดห้า เอง ตัวนี้ถ้าลูกค้าออก หนึ่งสามเก้าสามเก้าศูนย์ จะผ่อนอยู่ที่ แปดพันหกร้อยสิบสาม บาทนะ สี่สิบแปด งวด แต่ถ้าดาวได้ ยี่สิบ เนี่ย ออกรถอยู่ที่ หนึ่งห้า แปดห้าสี่แปด ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สี่สิบแปด งวดค่ะ เรทประมาณนี้เลยนะ จัดไฟแนนซ์ อันนี้ก็จะเป็นเรทคร่าวๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วย ถ้าเกิดว่าใครมีติดแบ็คลิสต์หรือว่ามีผ่อนล่าช้า มีค้างค่างวดอะไรยังไงเนี่ย คือต้องแจ้งเราก่อนนะ เดี๋ยวเราจะลองหาเรทแล้วก็ดันเคสให้ เรามาพูดถึงเสน่ห์ของพวกตัวเครื่องตระกูล Bonneville กันนะคะ จะสังเกตง่ายๆ เครื่องรุ่นอื่นๆเนี่ย พวกชุดคลัตช์จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้เลย แต่ของ Triumph อ่ะจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานะ สังเกตดู คราวนี้พามาชมไฟหน้ากันนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนพวก Thruxton นะคะ พวก ที ร้อย ที ร้อยยี่สิบ พวกเนี้ย ตัวนี้จะเป็นไฟแบบหลอดธรรมดา ไม่ได้ใส่ลูกเล่นอะไร ซึ่งมันก็จะทำให้ดูแบบเหมือนพวกรถ custom แต่จริงๆมันคือรถเดิมๆจากโรงงานนี่แหละ ตัวเบาะตัวนี้สังเกตนะคะ ตัว Bonneville เนี่ย ตัว Bobber ของเรา จะเป็นเบาะนั่งคนเดียวซะส่วนใหญ่นะ จะเป็นเหมือนรถคนเห็นแก่ตัว คนซ้อนจะซ้อนไม่ได้นะตัวนี้นะคะ เบาะนั่งสบายนะตัวนี้โทรศัพท์จะหล่น ตัวเบาะ นั่งสบายนั่งคนเดียว นั่งหล่อๆแบบเท่ๆคนเดียว ส่วนตัวโช้คนะคะ สังเกตตัวโช้ค ตัวโช้คอย่างถ้าเป็นพวก ทีร้อยอะค่ะ มันจะเป็นแนวแนวตั้งอะแต่ตัวนี้มันจะเป็นแนวนอนเลย เพราะฉะนั้นต้องช่วงล่างความหนึบตัวนี้บอกได้เลยว่าดีเยี่ยมเลยเนี่ยค่ะ สังเกตได้ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็จะเป็นรวมอยู่ในลูกเดียวเลย ตัวนี้วัดรอบจะไม่มีบอกนะ จะมีบอกแต่เป็นความเร็วนะคะ มีบอก trip A trip B มี เอ บี เอส มี traction control ส่วนตัวโหมดจะมีสองโหมดนะคะ มีโหมด rain แล้วก็โหมดโหมดของรถเท่านั้นนะ โหมด rain ก็คือสำหรับขี่เวลาเราฝนตก นะคะ ส่วนโหมด road ก็จะขี่แบบธรรมดา ก็จะมีแค่สองโหมดเท่านี้ อันนี้จะเป็นเสียงท่อเดิมนะคะ แต่ว่าตัด crash crash ออกแล้ว เสียงมันก็จะลั่นลั่นกว่าเดิมหน่อย ก็ถ้าลูกค้านะคะสนใจตัว Triumph ตัว Bobber ตัวนี้นะคะ ติดต่อเซลบีได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ดีเจริญยนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ